โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีน้องๆหลายคนขอมาอยากให้พี่แบบสอนหาเกาะลับในอัปเดตที่ 20 หน่อยว่ามันหายากจังหาแบบบางคนหาเป็น 2-3 วันก็ไม่เจอนะฮะคือพี่เจอบ่อยมากเลยนะแล้วก็เจอประจำด้วยนะตอนเล่น C Event นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาลองหาให้ดูแล้วกันว่ามันหายากหรือเปล่านะโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับเราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ
เบื่อไหมที่ฟาร์มเท่าไหร่ก็ไม่เทพสักที นี่เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox แบบครบวงจร มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star Anime Adventure Diving Emperor และ map อื่นๆ มีบริการเติม Robux กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ และยังมี ID ไก่ตัน ID เทพอีกหลาย map วางจำหน่ายอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีโค้ดแต่งตัวสุด rare gift card Robux บวกของแถมแต่งตัวรายเดือน หากติดปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้บริการต่างๆ สามารถทักสอบถามไปที่แฟนเพจได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Lawabux มีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass และ VIP Server นอกจากนี้ยังมีบริการเติม game pass ราคาถูกมากมายหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits All Star King Legacy Anime Fighter และ map อื่นๆ และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับโอเคปะเราก็ไปเริ่มทำการหากันเลยดีกว่านะครับ อันนี้หามาแป๊บเดียวเองนะ อ่ะตอนนี้นะครับผมเราก็เจอแล้วนะครับเกาะมิลาดเนาะ ก็หาไม่ยากนะครับหาไม่ยากเนาะ ก็ ตอนนี้พี่เจอที่ระดับความอันตรายเนาะระดับที่4นะครับ ระดับที่4นี่เนาะเห็นปะ หาไม่ยากอ่ะใครบอกว่าแบบ อัปเดตใหม่หายากหาไม่ยากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอเช้าเดี๋ยวรอเช้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรขายที่เกาะมิลาดเนาะ อ่ะตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะเราเจอตอนกลางคืนเนาะตอนนี้ก็เช้าแล้วก็แนะนำให้มองพระจันทร์นะครับผมใครที่จะทำเผ่าให้มองพระจันทร์ตอนกลางคืนให้เรียบร้อยนะให้มันเรืองแสงนะแล้วก็ตามหาตอนเช้านะครับ หาฟงหาเฟืองอะไรตอนเช้านะพี่คิดว่ามันจะสว่างกว่านะครับ เนี่ยมองง่ายๆนะครับ เนี่ยกล่องเกิ่งอะไรเนี่ยเห็นชัดเลยครับ ดูดิ พี่ว่ามันสว่างกว่าแบบเมื่อก่อนเยอะเลยนะเมื่อก่อนคือแบบมืดตื้อเลยนะครับ นี่ครับ ดูดิเดี๋ยวเราไปตามหาคนหาผลกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเราไปตามหาคนขายผลกันเนาะ ชึบชึบชึบ คนขายผลอยู่ตรงไหน ปึ๊บ เนี่ยสว่างมากเลยนะพี่ชม สว่างกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะ เฮ้ยคนขายผลอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ข้างบนแน่เลย ถ้าวิ่งข้างล่างไม่เจอเดี๋ยววิ่งข้างบนต่อนะครับ วิกล่อง อยู่ข้างบนปะ ส่วนใหญ่จะเจอข้างบนนะมันจะไปยืนอยู่ข้างบนนะครับสำหรับคนขายผล เก็บเก็บเก็บ ชึบ อยู่บนไหม นี่ขนาดมันสว่างอะนะ ตามหาคนขายผลยังยากเลยอ่ะ โอ้ถ้าแบบมืดๆนี่จะแบบขนาดไหนเนี่ย ข้างล่างมีกล่องนะครับไม่เก็บนะครับ ดูดิผลไล่ขาย กล่องตรงนู้นก็กล่อง อันนี้คือจุดสูงสุดของเกาะเนาะ นี่นะครับตรงเนี้ยสูงสุดของเกาะแล้ว ถ้าใครมองพระจันทร์เนาะให้ขึ้นมามองบนนี้นะครับ มองบนนี้เนาะ อุ้ยแต่เกาะมันก็กว้างเนาะ เพิ่งรู้ว่ามันกว้างขนาดนี้ ไหนคนขายผลอยู่ตรงไหนอะ ไปแอบอยู่ไหนเนี่ย นี่เราวิ่งรอบเกาะแล้วมั้งเนี่ย มาลุ้นกันว่าจะเจอเปล่า ไปแอบอยู่ตรงไหน ออกมาได้แล้วให้อภัยแล้วนะ ชึบ เดี๋ยวลองแบบวิ่งเข้าไปกลางๆเกาะเผื่อเจอ อันนี้มันเกาะลับจริงๆนะ อย่างก็เขาวงกต เฮ้ย เหมือนพี่จะไม่เจอคนขายผลนะท่านผู้ชม วิ่งไปวิ่งมาวนเฉย เฮ้ยตรงนี้เรามาแล้วนี่ เฮ้ยหาไม่เจอจริงนะเนี่ย โอ้เกาะอย่างกว้าง ไปไหนอะ ตรงนี้ออกแล้ว เหมือนพี่จะแบบลองวนขวาดูบ้างเนาะ วนขวานะครับ ล้อกำแพงไป อันนี้กล่อง อยู่บนนี้ปะ เฮ้ย ไปเจอกล่องก็เก็บนะครับ เกาะมันกว้างมากเลยอะ เฟืองเนี่ยมันจะชอบอยู่มุมหลืบๆอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมสำหรับเฟืองนะ แต่เรายังไม่เจอคนขายผลเลยอ่ะ เจอแล้วนี่ไง เฮ้ยมาแอบอยู่นี่นี่เองขายผลอะไรขอ เบิงแน่ เปิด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 โอ้ไม่มีผลอะไรดีๆขายเลยอ่ะนะอุตส่าห์เจอทั้งที ขนแสง ปะโท นี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นการหาเกาะลับนะในอัปเดตที่ 20 นะครับ พี่ก็ว่ามันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะก็หลายๆคนหาไม่ค่อยเจอนะฮะ พี่ขับเรือแป๊บเดียวก็เจอแล้วอะหรือว่าดวงพี่มันมาโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปตามหาเกาะลับในอัปเดตที่ 20 นะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนจบด้วยนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย